สวัสดีค่ะ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวการตามหาเหล่าผู้พิทักษ์ในอีเวนต์ Rise of the Sentinel กันต่อแล้วนะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้ผจญภัยใน part แรกและ part สองเนี่ย ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ก่อนนะ จะได้อินกับ part นี้มากขึ้น และสถานีต่อไปที่จะไปก็คือ Noxus ใน Noxus เหล่าผู้พิทักษ์ค้นพบว่าฐานของพวกเขาถูกสร้างทับด้วยสังเวียนของเหล่าเลคคอนเนอร์ ที่ที่เหล่านักรบกำลังต่อสู้กับอสูรทมิฬ ดราเวนเป็นผู้คอยเฝ้าดูฝูงชนผู้ล่มสลาย และหลังจากที่เห็นเหล่าผู้พิทักษ์เขาจึงเลือกพวกเขาไปเป็นคู่ต่อสู้ถัดไป และถึงแม้ในการต่อสู้ เหล่าผู้พิทักษ์จะเป็นฝ่ายชนะ พวกเขาก็ยังคงถูกขังไว้กับรีเวนเพื่อต่อสู้ในสังเวียนในครั้งถัดไป หลังจากนั้น ดราเวน The Glorious Executioner ได้ไปท้าสู้กับวีเอโกแต่ก็แพ้ในทันที ส่งผลให้เขาถูกครอบงำ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเกี่ยวกับดราเวน เว้นแต่ผมช็อกสีขาวบนศีรษะของเขา และบุคลิกที่ชั่วร้ายกว่าปกติเล็กน้อย และถึงแม้พวกเขาจะถูกขังแต่ก็ยังโชคดีที่รีเวนได้คิดแผนหลบหนีไว้ มันเป็นแผนที่จำเป็นจะต้องให้เจ้าหน้าใหม่ออกโรง หรือใช้การพูดโน้มน้าวจิตใจคุยกับผู้คุมขัง เพื่อให้ทุกคนหนีออกมาได้ เมื่อออกมาได้ รีเวนก็ตามหมอกทมิฬเข้าไปในป้อมปราการไร้พ่าย อสูรทมิฬเผยทางเข้าสู่สุสานใต้ดินของเมืองที่ถูกปิดผนึกไว้ โดยเซนนา รีเวน และเจ้าหน้าใหม่ลงไปในสุสานเพื่อค้นหาความลับที่หมอกทมิฬกำลังตามหา และเมื่อถึงห้องโถงของภาคีกุหลาบดำ เซนนา รีเวน และเจ้าหน้าใหม่ได้เผชิญหน้ากับวีเอโก เขาค้นพบเศษเสี้ยวอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นส่วนของอีโซ และทำการเยาะเย้ยเซนนาเรื่องเศษเสี้ยวชิ้นที่นางมีอยู่ ว่ามันไม่ได้สำคัญมากเท่าที่เขามี และก่อนที่พวกเขาจะหยุดวีเอโกไว้ได้ เขาก็อันตรธานหายไป และดราเวนที่ปรากฏตัวมาบอกให้พวกเขาทั้งสามต่อสู้ให้เสร็จสิ้น โดยดราเวนบังคับให้เซนนา รีเวน และเจ้าหน้าใหม่ต่อสู้กับเขาในสังเวียน หลังจากล้มลุกคลุกคลานอยู่สักพัก ทั้งสามคนก็ได้ใช้โอกาสจากคำพูดชักนำของดราเวนที่มีต่อฝูงชน จนถือไพ่เหนือกว่า ทำให้เหล่าผู้พิทักษ์สามารถกลับไปยังศูนย์บัญชาการเพื่อฟื้นตัว และวางแผนโดยที่มีสมาชิกใหม่อย่างรีเวนเข้าร่วมกับเซนติเนล เพราะหวังว่าจะได้ชดใช้ให้กับบทบาทของเธอในการรุกรานไอโอเนียของชาวน็อกซัส หลังจากต่อสู้เพื่อออกจากเมืองน็อกซัสที่สั่นคลอนอย่างรวดเร็ว เธอเข้าใจดีว่าเวลาของเธออาจเหลือเพียงชั่วพริบตา อย่างไรก็ตาม เธอเชื่อว่าชีวิตของเธอเป็นราคาเล็กๆที่ต้องจ่ายเพื่อชดใช้ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการตามหาเหล่าผู้พิทักษ์คนที่เท่าไหร่คะ คนที่สามค่ะ และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอน ยังต้องมีเรื่องราวสนุกๆอีกมากแน่เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วทางช่อง Infinity เนี่ยก็มี Facebook Fanpage แล้วนะ อย่าลืมกดติดตามกันล่ะ เตรียมรอดู part ต่อไปได้เลย